สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับคลิปนี้นะครับผมหน่วยล่างสูตรที่ 5 ครับผม หน่วยล่างสูตรที่ 5 นะครับผมก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับก็ สูตรของเราพันบวกร้อยนะครับพันบวกร้อยนะครับเนี่ยคือพันบวกร้อยพันบวกร้อยนะครับผม ก็ ใช้นะครับ16 มิถุนายนนะครับเป็นตัวตั้งต้นนะครับ516967เนี่ยครับ516967นะครับผม ก็ นะครับ6บวก9 15ให้5นะครับเป็นเลขดับออก83นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข5ครับผม มาดู16นะครับ16กรกฎานะครับ72นะครับเป็น9นะครับเลข9เป็นเลขดับออก53หลักหน่วยเป็นเลข3เลขดับเป็นเลข9ครับผม1สิงหานะครับผม32เป็น5นะครับผมให้5เป็นเลขดับออก92นะครับหลักหน่วยเป็นเลข2เลขดับเป็นเลข5ครับผม16สิงหาครับผม93นะครับก็12นะครับให้2เป็นเลขดับนะครับก็ออก88หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข2ครับผม1กันยานะครับผม1กันยา58 13ครับผมให้3เป็นเลขดับนะครับก็ออก98หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข3นะครับ1กันยานะครับ16นะครับกันยานะครับผม99 18นะครับเนี่ย99 18ให้8เป็นเลขดับนะครับออก57หลักหน่วยเป็นเลข7เลขดับเป็นเลข8นะครับผม1ตุลานะครับ4บวก0ก็เป็น4นะครับให้0ให้4เป็นเลขดับนะครับออก59หลักหน่วยเป็นเลข9นะครับเลขดับเป็นเลข4ครับผม16ตุลานะครับผม7 8 15นะครับผม7 8 15ให้5เป็นเลขดับนะครับออก38หลักหน่วยเป็นเลข8นะครับเลขดับเป็นเลข5นะครับ1พฤศจิกนะครับ60ก็เป็น6นะครับผม ให้6เป็นเลขดับนะครับก็ออก40หลักหน่วยเป็นเลข0นะครับเลขดับเป็นเลข6ในส่วนของ1พฤศจิกนะครับผมแล้วก็16พฤศจิกนะครับ64ก็เป็น0นะครับได้0เป็นเลขดับนะครับก็ออก46นะครับเลขหน่วยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข0นะครับผมในส่วนของ1ธันวา63นะครับหน่วยล่างสูตรที่5นะครับพันบวกร้อยบนนะครับผม6นะครับ62นะครับเป็น8นะครับก็ได้ เลขดับ1ธันวา63นะครับสูตรที่5ก็ได้เลข8นะครับผมได้เลข8เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม